ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดแพ็กกันอีกแล้วครับแพ็กมันเป็นแพ็กนี่ครับพรีเมียมจัมโบ้โกลแพ็กหมื่นห้าผมเปิดแค่ได้10อันนะครับแล้วก็แล้ใน10แพ็กผมจะต้องทําทีมที่เก่งที่สุด best team possible ครับแล้วก็หลังจากนั้นถ้าผมสร้างทีมเสร็จแล้วในแพ็กที่ผมเปิด10อันนี้นะครับผมจะไปแข่งกันกับพี่ฮาลินนะครับลิ้์ของพี่เขานะครับอยู่ข้างล่างเลยครับถ้ายังไม่มีใครรู้จักแต่ คิดว่าทุกคนรู้จักเขาหมดแล้วแต่ลิง์ของเขาอยู่ข้างล่างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย10 p a แพ็คพรีเมียมจัมโบ้โกแพ็คผมเปิดได้แค่10 p a แพ็คนะครับเดี๋ยวดูกันเลยครับว่าผมจะได้ใครข้างในบ้างแล้วก็จะทำทีมที่เก่งๆสู้พี่เขาได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูเลยครับไป 15k 1 5 0 0 0เราจะได้โอ้โหอากาซ่ โกกีเปอร์ครับมีโกแล้วครับต่อไปกันแพ็คที่2เลยนะครับนี่แพ็คที่2เร็วได้ใครบ้างอันนี้อันนี้จะได้ใครโอ้จเกียวค่าแล้วก็2 s i l v e r ผมเปิดโกแพ็คนะครับเขาให้ Silver ร์แพ็คลุกของผมนีไม่ดีเลยครับผมเห็นของพี่เขาแล้วพี่เขาได้อินฟอร์มควอนมาตาฟิลิเป้ลอิส พี่เขาโชคดีครับสามแล้วนะครับยังไม่ได้ใครสักคนที่เก่งๆเลยโอ้ลูคสัสเปโดลสกี้ก็โอเคอยู่ครับแฟมิลีล่โอ้โหไม่มีอีกแล้วใครบ้างโอ้โหอัอชลิโกลก็โอเคอยู่เขาอังกฤษเดี๋ยวแพ็กที่4แล้วนะครับแพ็กที่4ผมยังไม่ได้ใครสักคนเลยถ้าไม่มีทีมเก่ง,งผมแพ้นแน่นอนโอ้โหได้คอสตาไม่ใช่เดียโก้คอสตานะครับ คอสตาไม่เก่งแพ็คอะไรกันเนี่ยอนนี้แพ็คที่5แล้วครับฮาร์ฟเวย์ครึ่งแล้วครับครึ่งแล้วเรายังไม่ได้ใครสักคนเลยโออแปดสิบสอเดโก้ก็พอดีอยู่ครับแล้เดี๋ยวนี้แพ็คที่6แล้วครับแพ็คที่6กันแล้วนะยังไม่ได้ใครที่ very good เลยครับยังไม่มีใครอ๋กววรินกวารินดีกวารินดี e ฟล h เชอร์ดาวน์ e ฟล h เชอร์ค e ร์ค r ริ a คชโอ้ตัวนี้วิ่งเร็วกองหน้าเล่นของ U.S.A เราอ,อาจจะใช้เพราะความวิ่งความวิ่งเร็วผมอาจจะใช้ตัวนี้ครับแพ็กที่7นะครับเมสซี่อยู่หน้าแพ็กเราจะได้เมสซี่อยู่ข้างในหรือเปล่าถ้าโชคดีเมสซี่เมสซี่โอ้ซามิคาเดลา โอเคครับแต่ช้า84เรทิดด้วยแพ็คที่8แล้วนะครับแพ็คที่8เดี๋ยวอีก2แพ็คหลังจากนี้ผมยังไม่ได้อะไรสักคนเลยนี่เซียนนี่เซนเตอร์แบ็กมาร์ตินฟอสเตอร์มิชูลาเร์นคาบาฮาวโอ้แค่นี้อ่ะครับก็โอเค ผมทำผมทา,มท,าทีมดีคิดว่าแล้วครับผมทำทีมดีได้อยู่แพ็กที่9ครับแพ็กที่9แล้วมีอีกแพ็กเดียวเราจะได้วันเดวิลครับโอ้โหวันเดวิลผมได้แพรม,มิลิคเยอะอยู่มั้ยเดี๋ยวอาจจะทำเดี๋ยวลองทำดูแพรม,มิลิคไว้ได้ปล่าแพ็กสุดท้ายแล้วครับอีเดนฮาซาร์ดอยู่หน้าแพ็กอีเดนฮาซาร์ดได้หรือเปล่า อีเดนฮาสซัดนะครับอีเดนฮาสซัดไปแล้วครับเปิดแล้วจะได้หรือเปล่าอีเดนฮาสซัดเราจะได้ใครโอ้โหอัรเลอร์แปดสิบสองอารเลอร์โอ้ยแพ็คลบของผมไม่ดีเลยครับพี่เขาได้อินฟอร์มผมไม่ได้ใครเก่งสักคนเลยพี่เขาได้อินฟอร์มมาตาลุยส์แล้วก็แค่นี้อ่ะครับผมเปิด10แพ็คแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทําทีมเลยแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ให้นะครับถ้าจะชนะที่เขามันก็ยากมากผมว่านะเดี๋ยวไปทําทีมครับเดี๋ยวมาแต่หนึง่งผมไม่มีใครเก่งเลยครับแต่ผมทําทีมนี้ให้ได้นี่ยครับกองหน้าของผมมีมิ c ชิลกับมาร์กาตาซ้ายมือพัดอสกีขวาจักรเรนนี่ครับตรงกลางเซซินยอนกับดาร์เฟลเชอร์นะครับข้างซ้ายกองหลังมีแอชลีค d ันเดวิลของขวาครับแล้วก็3คน2คนกลางนี้3คนกับคีเพอร์นะครับกับโกลคีเพอร์นะครับผมไม่รู้จักเลยเขาชื่อมักเซอร์กับคานาบาลิกบิลิกแล้วก็โกลคีเพอร์คอสเทโอครับผมใส่3คนนี้เพราะเคมีสตรีครับเขาได้กรีนลิงก์เขาได้โฟลเคมีสตรีถ้าไม่ได้ใส่3คนนี้ครับผมออกประมาณ70เคมีสตรี แต่3คนนี้ทําให้เคมีสตรีของผมขึ้นนิดนึงนะครับก็ผมจะเอาทีนี้นะครับไปสู้กับพี่เขาชนะหรือไม่ชนะไม่รู้ครับต้องติดต่อดูกันและถ้าชอบวิดีโอนะครับอย่าลืมกดปุมไลค์ให้ผมด้วยนะครับลิงก์ของผมอยู่ข้างล่างหมดเลยครับผมมีลิงก์ f a c e b o o k แล้วครับแล้วก็ติดต่อได้ครับใน Youtube กดติดต่อข้างล่างเลยครับก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ